ดอกไม้ริมทาง วันนี้มาเดินเล่นค่ะ แล้วก็มีข้าวโพดด้วย ดูสิข้าวโพด มีข้าวโพดด้วย มีดอกไม้ด้วย ดอกไม้สวยๆด้วย ดูสิข้าวโพดเต็มไปเลย ดอกไม้สวยๆด้วย สวยมากดอกไม้ ดอกไม้ธรรมชาติ ชมป่าข้าวโพดไปด้วย สวยงามข้าวโพด เต็มแล้วนี่ แก่แล้วนี่ เขายังไม่เก็บ ชมดอกไม้ไปด้วย ขอบคุณที่เข้ารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ ช่องคุณยายกับ Winnie Story ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ